แหมได้ชม handler มืออาชีพจูงน้องหมาแบบนี้แล้วนะคะ ลูกโป่งคงต้องฝึกอีกนิดหน่อยอะค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะมีพี่คนหนึ่งค่ะ เป็นหนึ่งในคณะกรรมการ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวค่ะ เขาคนนี้นะคะมีใจรักในการประกวดสุนัขนะคะ และยังสามารถจูงสุนัขเนี่ยเข้าประกวดได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ เราไปพบพี่คนนี้เลยดีกว่าค่ะอาหยีตอนนี้ต้องเปลี่ยนตัวค่ะ เป็นเบลลีบ้างค่ะ เบลลีทำงานลูกเบลลีเออหยีมาหยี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 เก่งมากโอ้ยหยีสุดยอดเลยอะ เก่งมากเลยค่ะอาหยีหยีหยี หยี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 
เราจะพาคุณผู้ชมมาใกล้ชิดติดขอบสนามประกวดกับพี่โจ้กรรมการเดอะสตาร์ที่มีงานอดิเรกเป็นการประกวดสุนัขนั่นเองครับ เรื่องราวของเขาและน้องหมาจะเป็นยังไง เราไปฟังเรื่องราวจากพี่โจ้พร้อมๆกันเลยครับ
ที่พบเห็นผมอยู่ในรายการเดอะสตาร์เพราะว่าผมเป็นครูสอนดนตรีนะครับแล้วก็เป็นผู้ออกแบบท่าเต้นคือเรียนเต้นได้ certificate จากที่ Royal Academy of Dancing แล้วก็เรียนปริญญาโทถึงในเรื่องของดนตรี ก็เลยเป็นกรรมการที่จะมาดูภาพของนักร้อง แล้วก็ movement ของการเต้นของผู้ที่เข้าแข่งขันเดอะสตาร์ครับ
I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling.
ที่ชอบประกวดสุนัขเพราะว่าจริงๆแล้วเราอยากจะมีหมาสวยครับเพราะว่าเท่าที่เลี้ยงมาตอนแรกเลี้ยงตัวแรกเนี่ยก็เห็นว่ามันสวยแล้วมันก็น่ารัก แล้วก็พามางานประกวดก็เห็นหมาที่มันสวยกว่าที่เรามีอยู่อีกเราก็คิดว่าเอ๊ะงั้นเราอยากจะได้สายพันธุ์หมาที่ดีๆเนี่ยมันคงไม่ใช่หมาแค่เลี้ยงมันจะมีหมาเขาเรียกว่า show quality กับ pet quality ตัวแรกที่ได้มามันเป็น pet quality ก็เลยพยายามศึกษาค้นคว้าแล้วก็เข้าสนามประกวด แล้วก็เริ่มประกวดจนเราได้พบกับสายพันธุ์ที่มันถูกต้อง แล้วก็สายพันธุ์ที่มันเป็นพันธุ์แท้ๆจริงๆอะครับพี่เริ่มประกวดหมามาเกือบ 20 ปีนะครับมีหมาตัวแรกแล้วก็ประกวดมาเรื่อยๆเพราะเราได้สายพันธุ์หมาที่เรียกว่าดีที่สุดในโลกมาในประเทศไทย และพี่ไปขอสายพันธุ์นี้กับเพื่อนที่เขาเลี้ยงพันธุ์นี้โดยเฉพาะแล้วสั่งตรงเข้ามาฉะนั้น ชื่อคุณเมธินีทานวัญชกุลนะครับเป็นเจ้าของยอร์กเชียร์ที่ดังที่สุดในโลกอ่ะแล้วเราก็ไปได้สายพันธุ์นี้มาจากนี้ก็เลยสืบเนื่องเจตนารมณ์ประกวดสุนัขนะครับ ชื่อออนเนอร์ครับเป็นลูกสาวครับตัวนี้ประกวดมาตั้งแต่เด็ก ตัวนี้เป็นหมาที่เด่นมากในคอกที่เกิดมาทั้งหมด 4 ตัวนะครับเนื่องจากพ่อเขาเนี่ยเป็น World Champ เป็นแชมป์โลก การเลือกหมาประกวดเนี่ยถ้าพ่อแม่เป็นแชมป์โลกเนี่ยมันจะถ่ายการเดิน temperament อารมณ์ต่างๆ จากมาสู่ลูกก็ได้รางวัลเยอะมากตั้งแต่ประกวดตั้งแต่เด็กก็เรียกว่าชนะมาตั้งแต่ baby puppy junior แล้วก็ถึง Best in Show ก็ชนะมาตลอด ในการประกวดเนี่ยพี่จะเน้นพันธุ์เดียวสำหรับสายพันธุ์พี่ก็คือ Yorkshire Terrier นะครับเพราะว่ารักพันธุ์นี้แล้วก็ตั้งใจที่จะเพาะผสมพันธุ์เพื่อจะให้ระดับหมาของเราได้มาตรฐานสากลเขาพยายาม concentrate กับ Yorkshire Terrier เป็นหลัก ตัวนี้ไม่ค่อยแสบเพราะเป็นตัวเมียครับแต่ว่าเป็นตัวที่ติดเจ้าของถ้าปล่อยปุ๊บอย่างเงี้ยสมมติเราปล่อยอย่างเงี้ยปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะกระโดดขึ้นมานี่อ๋อนะอ๋อนะ อ๋อนะ อ๋อนะอ๋อนะขึ้นมา เนี่ยเขาจะ ขึ้นมาอย่างเงี้ย ไกลๆไงเดี๋ยวเขาก็ต้องวิ่งมาหาเนี่ยทิ้งเข้าไปแบบว่า อ่ะมานี่สิมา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  ถึงเวลาเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ที่มันไม่ใช่วีรกรรมแต่เป็นอะไรที่รักสุดๆเลย
You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this.
นะครับพวก handler น่ะจะต้องทำทุกวิถีทางให้หมาเด่นกว่าเราไม่ใช่เราเด่นกว่าหมาแต่ต้องโชว์ให้ได้การใส่เสื้อหรืออะไรที่ทำให้หมาโดดเด่นได้เนี่ยสำคัญทำยังไงก็ให้หมาตัวนั้นเด่นในการจูงของเราให้ได้นั่นคือหัวใจของคนที่เป็น handler สุนัขเนี่ยบังคับไม่ได้แต่ว่าฝึกได้แต่ว่าถ้าเขาไม่พร้อมที่เขาจะไม่ทำเนี่ยว่าเขาเลยเขาไม่ได้ก็คือต้องปล่อยเราต้องให้ความรักให้ความมั่นใจให้ความเชื่อมั่นกับเขาเขาถึงจะทำตามนั้นสุนัขตัวที่เดินตามเนี่ยหมายถึงว่าเขาต้องมีความผูกพันกับเราสายจูงเป็นตัวเชื่อมของความสัมพันธ์ระหว่างตัวเจ้าของสุนัขกับตัวสุนัขในการประกวดทุกครั้งไป
Give me a song, a rhythm, making them sweat. That's what I'm giving them now. They know. You talk about the hammer, you talk about
ได้ local born ฮะได้ breed ได้ local born ได้ชนะฮะแล้วก็รองที่หนึ่ง
pass them a white or a tape to learn what it's going to take in the 90s to burn the charts. Legit.
วันนี้ประกวดเราได้ local breed นะครับก็คือว่าสายพันธุ์ที่ชนะเป็นหมาที่เกิดในประเทศไทยก็ภูมิใจมากเพราะว่าไม่ได้ซื้อไม่ได้สั่งมาจากเมืองนอกเป็นหมาที่เราเพาะเลี้ยงแล้วก็ผสมเองทำเองแล้วเกิดมาได้คุณภาพที่ดีมากๆฝรั่งหลายๆคนชมก็ทุกรางวัลนี่มันก็จะเป็นรางวัลที่ภูมิใจที่สุดก็อย่างถ้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้ถ้วยสมเด็จพระบรมนะครับได้ถ้วยสมเด็จพระเทพในการประกวดสุนัขเนี่ยก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นจุดที่ทุกคนแบบอยากแล้วก็ปรารถนาที่จะได้ เสน่ห์ของการประกวดสุนัขคือว่ามันเป็นสังคมของการพบปะสำหรับคนที่รักสุนัขด้วยกันแล้วก็เป็นการแบ่งแชร์วิถีของความคิดในเรื่องของการพูดถึงสุนัขโครงสร้างสุนัขมุมมองของการช่วยเหลือกันในวงการสุนัขว่าเราจะช่วยกันยังไงเหมือนกับเป็นงานอดิเรกที่ทุกคน happy ใครเลี้ยงพันธุ์ไหนก็เชียร์กันพันธุ์นั้นมันก็เป็นเหมือนกับการพักผ่อนสำหรับคนต่างอาชีพที่มีความรักหมา ทุกคนที่เลี้ยงสุนัขเพื่อจะประกวดเนี่ยมักจะโดนหลอกทุกครั้งทุกคนไปไม่มีใครที่ได้สุนัขตัวแรกที่ไม่โดนหลอกเมื่อเข้ามาในวงการประกวดแล้วเราจะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆปรับว่าถ้าเข้ามาแล้วนะคุณจะรู้จักสายพันธุ์ที่ดีและถูกต้องได้ไงแล้วก็ความตั้งใจของคุณมีจริงๆไหมการมาประกวดเนี่ยแค่หมาเราสวยทุกคนชมในสนามเนี่ยมันเป็นเหมือนรางวัลอันยิ่งใหญ่ของพวก คนรักสุนัขทั่วไปว่าเรามีหมาสวยแล้วก็ดีใจแล้วเป็นอัญมณีทาง ที่มีจิตใจที่มีชีวิตต้องบอกงี้
และนี่ก็เป็นเรื่องราวของพี่โจกับน้องหมาที่เขาเลี้ยงเอง ดูแลเอง พาลงประกวดด้วยตัวเอง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่รักน้องหมาตัวจริงเลยนะครับ